ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ กล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ อย่างไรก็ตาม ก็ยังเป็นความกรุณาของท่านที่มีส่วนในความยากลำบากของข้าพเจ้า และพวกท่านชาวฟิลิปปีก็รู้แล้วว่า เมื่อข้าพเจ้าออกจากแคว้นมาซิโดเนียในช่วงเริ่มแรกของการประกาศข่าวประเสริฐนั้น ไม่มีคริสตจักรใดมีส่วนร่วมกับข้าพเจ้า ในรายรับรายจ่ายนอกจากท่านพวกเดียว แม้แต่เมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเทสะโลนิกา พวกท่านก็ส่งของไปช่วยข้าพเจ้า ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเสาะหาของกำนัล แต่ข้าพเจ้าเสาะหาผลกำไรในบัญชี ของพวกท่านให้ทวีมากขึ้น ข้าพเจ้าได้รับทุกอย่างครบถ้วนและมีเหลือเฟือ ข้าพเจ้ามีเต็มบริบูรณ์ เพราะได้รับของฝากของท่านทั้งหลายจากเอปาโฟรดิทัส สิ่งเหล่านั้นเป็นของถวายที่หอมหวาน เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าโปรดรับและพอพระทัย และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พระบิดาของเราสืบๆไปเป็นนิจ อาเมน และในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบห้า กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่อง เพื่อให้เห็นว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้ เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่พระองค์ตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ สุภาษิตบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบเจ็ด กล่าวไว้ว่า คนที่เมตตาคนยากจนก็ให้พระยาเวห์ทรงยืม และพระองค์จะทรงตอบแทนการกระทำของเขา คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องนิสัยฝ่ายวิญญาณค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่ามีใจกรุณานะคะ สมบัติล้ำค่าที่สุดของคุณคืออะไร อาจเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดที่คุณมีอยู่ เช่นบ้าน ที่คุณทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อซื้อมัน แต่ก็อาจเป็นภาพถ่ายในช่วงเวลาพิเศษที่คุณได้ใช้เวลากับคนที่คุณรัก หรืออาจเป็นของขวัญที่มีความหมายสำหรับคุณจากเพื่อนสักคนก็ได้ คุณค่าที่เรากำหนดให้กับสิ่งของของเรานั้นพัวพันอยู่กับอารมณ์ของเรา วิธีที่เราเลือกใช้สิ่งที่เราหวงแหนที่สุดนั้น เผยให้เห็นการจัดการลำดับความสำคัญที่แท้ของเรา คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความกรุณาของพระเจ้า ที่รู้ว่าเราไม่สามารถตอบแทนพระองค์ได้ พระเจ้าไม่ได้ทรงลังเลเลยที่จะสละสมบัติล้ำค่าที่สุดของพระองค์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อเรา และโดยผ่านการเสียสละนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นว่าความกรุณานั้นเป็นอย่างไร ความกรุณานั้นนะคะ คือการเต็มใจเสนอสิ่งที่เรามีเพื่อคนอื่นจะเติบโตขึ้นได้ แม้ว่ามันจะทำให้เราเจ็บปวดในกระบวนการนี้ก็ตามค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ คุณไม่จำเป็นต้องให้เงินเพียงอย่างเดียว เพื่อฝึกความมีใจกรุณานะคะ การใช้ชีวิตด้วยใจกว้างขวาง คือการยอมรับเพียงแค่ว่า พระเจ้าสามารถทำทุกอย่างที่พระองค์ต้องการผ่านของประทานที่พระองค์นะคะ ได้ส่งประทานแก่เรา เมื่อคุณยอมให้พระเจ้านะคะ มอบของประทานผ่านคุณ และคุณถวายเกียรติพระองค์ด้วยการให้ สิ่งนี้จะทำให้คุณใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นค่ะ ความกรุณานั้นนะคะ หลั่งไหลออกมาจากหัวใจที่ขอบพระคุณ และเชื่อวางใจ และเมื่อคุณนะคะ เชื่อวางใจพระเจ้าด้วยสิ่งที่คุณมี พระองค์จะเริ่มมอบความไว้วางใจให้คุณมากขึ้นค่ะ การฝึกนิสัยนี้นะคะจะช่วยเตือนคุณว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ควบคุม แต่คุณรู้จักพระองค์ผู้ทรงควบคุมอยู่ และพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้แก่คุณด้วยทุกสิ่งที่จำเป็น วันนี้นะคะสิ่งที่ฉันอยากจะหนุนใจให้คุณลงมือทำ การอัศจรรย์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดเรื่องหนึ่งของพระเยซูนะคะ เกี่ยวข้องกับการใช้ขนมปังและปลาจำนวนหนึ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีอะไรบ้างคะที่คุณต้องให้ ลองหาสักที่หนึ่งที่คุณสามารถลงทุนสิ่งที่คุณมีอยู่ได้ในทางใดทางหนึ่ง เริ่มจากเล็กๆหรือใหญ่ๆไปเลย เพียงเริ่มเท่านั้นค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใดๆ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพและสักการะบูชาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเจ้าข้าวันนี้ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ขอมีหัวใจที่มีใจกรุณาเหมือนอย่างพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์จะลงมือทำได้ ในสิ่งที่ข้าพระองค์มีให้แก่ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ